ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้พบกับผมต้นฮะวันนี้ผมจะพามาทำอาหารสไตล์เด็กหอนะโดยที่ ใช้อุปกรณ์ไม่มากนะทำง่ายๆอาจจะไม่โปรแต่ว่ามันก็กินได้นะไม่ต้องคิดมากเลยคือ1มีซอสมะเขือเทศ หมูนี่ต้องไปสับอยู่ แล้วก็เส้นมาเบอร์อะไรเนี่ยเบอร์2ก็เงี้ยนะอ่ะโอเคนะส่วนวิธีทำนะง่ายๆเลยก่อนอื่นเลยคือก็ต้องตั้งกระทะก่อน ง่ายๆนะฮะวิธีแรกนะ เอาน้ำใส่นะน้ำใส่เข้าไป ต่อไปน้ำมันใส่ ประมาณ1ช้อน กะเอา ไม่ให้เส้นมันติดกัน ต่อไปเกลือใส่แล้วแต่ใจชอบเลย ทีนี้ก็ปล่อยหม้อไว้รอน้ำเดือดนะฮะ ตอนนี้น้ำเริ่มร้อนแล้วแล้วก็เอาเส้น เนี่ยเส้นนะเส้นมันใส่ เข้าไป วางอย่างนี้เลย โอเค ระหว่างรอเล่นเส้นสุกนะฮะต้องคนไปด้วยนะคนไปด้วยอย่าไม่งั้นเส้นติดกันแล้วระหว่างนี้ก็ สับหมูไปด้วยโอเค เส้นก็ได้ละเป็นไงแม่งเหมือนหมี่เหลืองเลย น่ากินซะเกินใช้ที่คีบเอาก็ได้ใช้อะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ตาม อันนี้ไม่ขโมยเข้ามาใส่ในน้ำนี่เราจะใส่น้ำนี้เห็นเปล่าอันนี้น้ำร้อนน้ำธรรมดา หยิบมาใส่เท่านั้นเองโอเคทีนี้เราได้หมูสับมาละเราก็ใส่เลยทอดใน กระทะโอ้แรงไฟแรงเหลือเกินโอเคใส่ซีอิ๊วขาวลงไปปรุงรสในการปรุงรสนะถ้าหมูมันสีชมพูเมื่อไหร่ก็เอาซีอิ๊วขาวใส่เข้าไป อาจจะคนกากหน่อย ไม่เป็นไรขอแค่ทั่วถึงพอ มองผ่านกล้องแม่งลำบากว่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำตาล ปรุงรสนึงอยู่ที่คนชอบอยากปรุงไงก็เรื่องของเราแล้วกันพอปรุงเสร็จแล้วใส่มะเขือเทศลงไปตุ๊บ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 โอ้กองใส่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะใส่ไปเยอะๆเดี๋ยวใส่ไปประมาณตามที่ต้องการนะเสร็จแล้วก็เร่งไฟพอได้อย่างนี้แล้วเราก็เอาน้ำใส่มาหน่อย เป็นการเคี่ยวโอเคก็ได้รูปร่างหน้าตาของซอสนี่ เส้นใส่ โอ้เนี่ยได้เส้นพอดีแล้วเอาขนาดที่ตัวเองกินไหวอ่ะทีนี้ก็เอาที่เราทำเนี่ย ซอสเนี่ยราดเข้าไป ว้าว แต่หมูนะ โอเค เอาละเป็นไงกันบ้างนะสำหรับสปาเกตตี้สูตรง่ายๆไม่ต้องทำอะไรมากเลยสำหรับใครนะที่อยากใส่มะเขือเทศก็ใส่ได้ตอนที่กำลังทำน้ำนะช่วงที่ยังไงใส่น้ำนั่นแหละใส่พร้อมตอนนั้นได้เลยนะนี่ก็ต้องขอบคุณนะที่ตามรับชมนะคะจนจบนะยังไงก็อย่าลืม subscribe กันด้วยนะสำหรับตอนหน้าจะทำอะไรกันนั้นติดตามกันต่อไปนะวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากครับ